ลูกเป็นคนที่แปลกอยู่ครั้งเดียว คือว่านั่งนั่งไป อารมณ์จะคล้ายๆกับเป็นอะไรอุจจารสมาธิ คือว่า
เดี๋ยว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 อาจารย์
อะไร
อุจจาระ
อ่า โอ้ย โอ้โหตะกี้ไปพูดถึงเรื่องส้วมไปเลยนะขอขอโทษขออภัยขออภัยอุปจาระสมาธิแหมมันคล้ายๆกันละละเหมือนกันนะ อ่าคล้ายๆกับว่าตัวเองเนี่ยแต่งชุดสีขาวแล้วก็ยกพระประธานขึ้น วันไว้บนศีรษะของตัวเอง ก็ไม่ทราบว่าลักษณะอย่างอ๋อเดี๋ยวๆลักษณะต่อไปก็คือว่ามีเสียงมาบอกนี้ อย่าด่วนสึกนะสึกนะเข้าใจว่าท่านจะหมายความว่าอะไรกราบเรียนถามหลวงพ่อให้ช่วยชี้แนะสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
วันนี้ถามผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงอะค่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 ะ
ว่ายังไม่สึกก็บวชชีหรือเปล่า
อ๋อ
งั้นถ้าหากว่ายังบวชชีอยู่ก็จะเพิ่งสึกจากชี
โอ้
ถ้ายังเป็นฆราวาสยังไม่แต่งงานก็อย่าเพิ่งสึกจากความเป็นโสด
โอ้ โห
อ่าจริงๆ
โอ้ความหมายไปอย่างนั้นนะ
ว่าตอนนั้นเข้าถึงอุปจารสมาธิเนี่ยเขาดีแล้วนะ
โอ้
สมาธิขั้นนี้เป็นสมาธิขั้นดีเริ่มดี
ครับครับ
เทวดาชั้นจาตุมหาราชเริ่มเข้าคุมแล้ว
อ๋อ
อารักขานะ
ครับครับอย่างนั้นเสียงที่มาแนะนำในขณะปฏิบัตินั้นก็ต้องเป็นเสียงที่แน่นอนแล้วก็
ใช่ ต้องฟังเสียงว่าเสียงถ้าเสียงใหญ่ๆเป็นเสียงเทวดาชั้นจาตุมหาราช
โอ้ระดับ
ถ้าเสียงเล็กๆจะเสียงผู้หญิงก็ไม่ใช่เด็กผู้หญิงก็ไม่ใช่ คือผู้หญิงก็ไม่ใช่เด็กก็ไม่เชิงเลยสองอย่างเลย
ครับครับ
เสียงบวกกันอย่างนี้เป็นเสียงพรหม
โอ้
ถ้าเสียงอ่อนโยนเป็นเสียงนางฟ้าและเทวดา
อ๋อ
ถ้าเสียงเบาๆนิ่มนวลเป็นเสียงพระพุทธเจ้า
โอ้
ถ้าเสียงห้าวๆเป็นเสียงยกทรง
โอ้โหลักษณะเสียงเขาก็บอกไว้เลยนะ
ใช่ใช่
เสียงเห่าเห่าเป็นเสียงยกทรง มีอย่างนี้ซะด้วยนะ อ่าครับก็นี่ก็เป็นความรู้พิเศษขึ้นมาอีกเยอะเลยเรื่องเสียงนะถ้าเสียงมาลักษณะไหนก็หมายความว่าไปตามลักษณะนั้นๆ